คุณยาวเท่าไหร่พี่ตอนนี้บ่อเหลี่ยม
แปดสิบ
แปดสิบ
ใช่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 
คูณสี่สิบเนาะ นี่อันนี้คือหล่อเองนะครับอันนี้คือหล่อเองทั้งหมดนะครับ เนี่ย
อ่าเป็นพลาสติก สั่งมาพันกว่าบาทเอง
เหรอครับ
อืมแล้วก็เอาเหล็กที่ที่ที่มันมีอยู่แล้ว
ประกอบวิธีประกอบแบบนะครับ โอ้โหพี่ของพี่เป็น พี วี ซี อย่างเดียวเลยไม่มีเหล็กเลยนะครับ
ไม่มีไม่มี พี วี ซี แล้วก็เอาง่ายๆก็ ติดหนีบคลิปหนีบง่ายๆถอดง่าย
ครับผมจริงๆในการเลี้ยงหนูหรือทำเลี้ยงหนูเนี่ยครับสำคัญคือระบบน้ำถ้าเราทำดีนะครับให้น้ำมันโฟลว์ออกข้างนอกได้นะครับมันก็จะจบเพราะว่ามันจะบ่อจะไม่ชื้นการทำความสะอาดบ่อก็จะน้อยลงเนาะ
อือฮึ
ชื่อน้องอะไรจ๊ะ
ข้าวฟ่าง
อะไรนะ
ข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างเหรอเอาอะไรมาให้ลูก เอาน้ำน้ำน้ำอะไรเนี่ยน้ำเย็นไหมเนี่ย ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็มาที่อำเภอแก่งคอยนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสวนนะครับตรงนี้จะเป็นเส้นทางข้างหลังนะครับข้างหลังพื้นที่ของแก่งคอยนะครับไปทางนี้ไปสระบุรีฝั่งนู้นก็จะไปมวกเหล็กไปอะไรทางนู้นนะฮะจะเป็นด้านหลังแล้วนะฮะตรงนี้พี่แกก็จะเป็นบ้านสวนขนาดใหญ่นะครับก็จะมีปลูกมะนาวมีปลูกกล้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วแกก็มาเลี้ยงหนูครับ ตอนแรกแกก็เริ่มเลี้ยงหนูห้าบ่อสิบบ่อครับแต่คือรู้สึกว่ามันมันเลี้ยงปริมาณมันน้อยเกินไปพอน้อยแล้วก็มันมันมันการตอบโจทย์ในการจำหน่ายมันค่อนข้างจะลำบากไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเองที่จะเข้ามาซื้อก็ลำบากเพราะว่าปริมาณน้อยแกเลยขยายเพิ่มเติมนะครับแต่ตรงนี้ผมว่าก็เป็นพื้นที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจอยู่แล้วถ้าติดป้ายขายหนูยังไงก็ขายได้ครับ ยังไงผมไม่แนะนำรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มนี่แกหล่อบ่ออะไรเองหมดเลยนะครับ นี่มาฝั่งนี้ครับพี่
ของอร่อยไม่ไม่ไม่กินหรอกของอร่อย
<laughs> นี่ฝั่งนี้สวัสดีครับคุณพี่
ครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ชื่อเงาะครับ
พี่เงาะครับที่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่
หมู่บ้านศรีทาเหนือ
หมู่บ้านสีทาเหนือ
ตำบลสองคอน
ตำบลสองคอน
อำเภอแก่งคอย
อำเภอแก่งคอย
จังหวัดสระบุรีครับผม
จังหวัดสระบุรีก็คือ จริงๆก็อยู่ในตัวเมืองแล้วออกมาไม่กี่กิโลนะพี่เนาะ
ออกมาสักสามสี่โล
สามสี่โลก็ถึงแล้วครับก็
ครับผม
ก็อยู่ในเขตชานเมืองเขตพื้นที่แหละครับเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมผมเข้ามาตรงนี้ก็คืออ้อม ไปข้างหลังบ้านฝั่งนู้นเนาะแล้วก็มานี่มาหน้าบ้านฝั่งนี้เป็นหลังบ้านเฉยเลยงงโอเค
ครับ <laughs> หลังบ้านครับ
ขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่ คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับพี่
อยากมีตังค์
อยากมีตังค์โอ้โห ตรงๆเลย
<laughs> อยากอยากอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีรายเพิ่มจาก
อยากมีรายได้เสริม
จากงานการงานประจำ
โอเคปกติทำประจำแต่ผมเข้ามาแล้วโหพื้นที่พี่มีปลูกหลายๆอย่างเลยกล้วยมะนาวนั่นนี่คือพี่ปลูกหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มีกล้วยมีมะนาว
อ๋อ ใช้เวลาว่างตอนหยุด
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
อืม
อ๋อ
<laughs>
<laughs> มาทำเล่นๆ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมทำเล่นไปเล่นมาก็ทำเยอะเลย
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วตอนนี้เอ้ยเริ่มเยอะแล้ว
<laughs> เริ่มเยอะแล้วพี่แล้วตอนนี้คือบ่อนี้พี่หล่อเองไหมพี่
<laughs> ใช่หล่อเองหล่อเอง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาผมดูหน่อยพี่หล่อเองแบบไหนเนี่ยอันนี้เป็นบ่อสี่เหลี่ยม
ใช่บ่อสี่เหลี่ยม
อ่า ความกว้างคุณยาวเท่าไหร่พี่ตอนนี้บ่อเหลี่ยม
แปดสิบ
แปดสิบ
ใช่ใช่
คูณสี่สิบเนาะ
แปดสิบคูณสี่สิบ
ความสูงสี่สิบสองท่อนนี้ก็ก็แปดสิบเซน
ใช่ใช่
นี่อันนี้คือหล่อเองนะครับอันนี้คือหล่อเองทั้งหมดนะครับทำไมถึงหล่อเองพี่มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์หล่อเอง
อ่าเราต้องการ เป็นบ่อเหลี่ยมแต่แต่แต่ไปคำนวณกับอิฐแล้วอ่ะ
อ๋อ ครับ
อิฐมันค่อนข้างจะแพง
แพงครับผม
ค่าใช้จ่ายการก่อและค่าแรงช่างมันแพงกว่า
อ๋อ
ก็เลยหล่อดีกว่า
ก็เลยหล่อดีกว่าโอเคพี่เพราะว่าเป็นบ่อเหลี่ยมนี่ก็คือดูครับพื้นที่เขาจะใช้ได้ใช้สอยได้เยอะมากครับพี่เนี่ยตรงนี้เนาะ
อือฮึครับ
เราก็สามารถจัดใส่เป็นกำแพงอะไรได้สวยมากๆเลยครับเป็นบ่อเหลี่ยมนี่ก็บ่อกลมบ่อกลมมันจะมีเก็บช่องว่างตรงนั้นเนาะ
ครับ
นะครับมาดูครับนี่มาดูแบบแบบนี้คือซื้อมาหรือทำเองครับพี่
ซื้อแบบพลาสติกมาแล้วก็เอาเหล็กมา กั้นล็อก เป็นแบบล็อกไว้แล้วก็เท
ครับผม ก็คือยังไงพี่พลาสติกอยู่ตรงไหนพี่แบบพลาสติก
อ่ารอบนอกเป็นเป็นแบบเป็นแบบพลาสติกที่มันมีขายในเว็บนั่นแหละซื้อสั่งสั่งจากเน็ตมา
ในเว็บ อ๋อ
อ่าเป็นแบบพลาสติก
อ๋อพลาสติกเหรอครับเนี่ย
อ่าเป็นพลาสติก สั่งมาพันกว่าบาทเองตอนนั้นอืมแล้วก็เอาเหล็กที่ที่ที่มันมีอยู่แล้วก็เอามา
เหรอครับ เหล็กเหล็กตรงไหนเหล็กพี่อะไรที่เสริมอันนี้เสริมเหล็กนี่ด้านนี้นะพวกนี้เหรอ
ใช่ เสริมเหล็กไม่ไม่ให้ ไม่ให้มันพองเวลาเทเทเทไปปุ๊บอ่ะมันจะโกร่ง
อืม
เวลาปูนมันเทไปปุ๊บมันจะมันมันจะอ่อนก็เลยดามไว้
ใน Lazada มีแบบมีแบบแบบนี้ด้วยเหรอครับ
มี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 
งง
ขนาดพวกนี้มีอยู่แล้วขึ้นอยู่ว่าเราเราจะสั่งขนาดยาวเท่าไหร่แต่ส่วนส่วนมากความกว้างมันก็อยู่ประมาณสี่สิบแต่ความยาวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราสั่ง
อืม ครับมาดูครับนี่ครับอันนี้ก็คือแบบพลาสติกนะครับที่สั่งมาพันกว่าบาทนะครับมีแบบพลาสติกนะครับที่สั่งมาก็คือเป็นโครงสร้างแบบพวกอันนี้เนาะ
สูงสุดมันสี่เมตรอ่ะ อ่าเรามาทำ
แต่ว่าพี่ก็เอาเหล็กมามาค้ำยันให้มันไม่พองเนาะข้างในเฉยๆเหล็กเหล็กพวกนี้ก็คือเป็นเหล็กเราเหล็กเขามาให้กัน
ใช่ เหล็กเราเหล็กเรา
เหล็กเราอ๋อพี่
ใช่ใช่
มันจะมีรูที่ใส่ให้พอดีใช่ไหมพี่
มียึดน็อต ก็คือมันช่องเนี้ยมันจะมีรูรูรูร่องร่องพอดีเราก็ซื้อเหล็กครึ่งนิ้ว
อืม ครับ
มาใส่แล้วก็ยึดน็อตไว้ไม่เวลาเราเทปุ๊บมันมันจะได้ไม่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 โก่ง
ถ้ายึดไม่ยึดนี่มันกระโก่งไหมพี่
ใช่โก่งโก่ง
อ๋อ
มันจะพองเหมือนตัวเนี้ยเนี่ย มันจะพองอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะนูนออกมามันจะนูนออกมามันจะไม่มันมันจะไม่ตรงเหมือนข้างนอกเงี้ยมันจะเนี่ยนะ
อืม อ๋อ อ๋อมันจะนูนขึ้นมาด้วยด้วยด้วยพิมพ์เหล็กเองเนาะพิมพ์พลาสติกเอง
ใช่ เป็นมันมันเป็นพลาสติกที่อ่อนเนี่ย
โอเคครับผมนี่
แต่ถ้าเป็นแบบเหล็กแต่ก็
ก็คือบ่อนี่ครับบ่อเท่านี้หนึ่งบ่อครับใช้ปูนกี่ลูกพี่
ปูนลูกปูนห้าลูกได้ประมาณไอ้ปูนปูนสองสองลูกได้ประมาณห้าบ่อ
ปูนสองลูกได้ห้าบ่อตกต้นทุนต่อบ่อเท่าไหร่พี่นะ
ใช่ น่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบบาทได้
เจ็ดสิบแปดสิบบาทโอ้โห
เพราะปูนลูกหนึ่งก็ร้อยยี่สิบ
ครับผม อัตราส่วนผสมในการเทใส่อะไรบ้างพี่
ก็มีมีมีปูนทรายแล้วก็หิน
อัตราส่วนยังไงพี่
ตาม ตามสัดส่วนเลยทรายทรายสี่หินสามแล้วก็ปูนก็ประมาณหนึ่ง ประมาณสองส่วน
ครับผมแบบตัวนี้พี่อ่าหล่อวันหนึ่งได้กี่ได้กี่ตัวได้กี่ชิ้น
อ๋อ ผมหล่อวันละตัว
วันละตัวอ๋อ
<laughs> หล่อเช้าแกะเออหล่อเย็นแกะเย็นอีกวันหนึ่งแต่ส่วนมากก็คือบางทีไม่มีเวลาก็
อ๋อ
หล่อทิ้งไว้นะวันไหนว่างก็มาแกะ
ครับผม โอเคครับอันนี้ก็พี่แกทำเองครับคือลดต้นทุนแล้วก็อยากได้บ่อเหลี่ยมแถวนี้ก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีขายไม่
ไปหาสั่งซื้อนู่นถึงขอนแก่นเขาไปมาส่ง
ไม่มา
เอ่อสั่งพวกนี้ก็คือลำบากก็เลยต้องทำเองนี่
ใช่ใช่ใช่
ให้รู้ซ้ำมั่งว่าใครเป็นใคร <laughs> โอเคมาดูระบบน้ำพี่อันนี้พี่แกก็ทำระบบได้ดีมากครับระบบน้ำก็หล่อเองครับมาดูระบบน้ำก่อนระบบอ่าน้ำทิ้งก่อนพี่อยู่ตรงไหนเนาะเมื่อกี้เห็นเออฝั่งนี้นี่ครับอันนี้ก็คือเป็นระบบน้ำพี่แกทำเองนะครับ อันนี้ได้แบบมาจากไหนครับพี่ระบบน้ำเนี่ย
ทำเองเอาพลาสติกท่อ
ทำทำเอง
พี วี ซี มาทำ
ครับผม
อือหือแบบจะอยู่ตรงนู้น
อ๋อพลาสติกท่อ พี วี ซี มาทำ
ใช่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 
อ๋อ
พี วี ซี สองเอ่อสี่นิ้วแล้วก็เอามาทำให้มันแบน
ครับ
ทำให้มันแบนแล้วก็โค้งแล้วก็เจาะรูปกตินี่แหละ
อ๋อนี่ครับอันนี้คือทำเองครับมันดูข้างในบ่อหน่อยพี่มันเป็นยังไงครับ นี่ครับดูดูนี่อะไรพี่นี่นี่บ่อข้างนอกเนี่ยดูชัดเจนไม่มีหนู
นี่
นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่
ครับผม
ครับนี่อันนี้ก็จะเป็นข้างในนี่แกทำเองหมดนะครับก็คือเรนมิดเอง
อือหือ
อันนี้เป็นระบบระบายน้ำก็จริงๆในการเลี้ยงหนูหรือทำเลี้ยงหนูเนี่ยครับสำคัญคือระบบน้ำถ้าเราทำดีนะครับให้น้ำมันโฟลว์ออกข้างนอกได้นะครับมันก็จะจบเพราะว่ามันจะบ่อจะไม่ชื้นการทำความสะอาดบ่อก็จะน้อยลงเนาะ
อือหือครับผม
โอเคพี่มาดูฝั่งนี้ของจริงครับของจริงก็ อันนี้แกก็เทพื้นทั้งหมดนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรพี่แต่ก่อนหน้านี้
ลงรถลงรถเก่า
ลงรถเก่า
ที่ที่ที่รื้ออ่าย้ายลงรถไปไว้หน้าบ้านทำใหม่ไอ้ตรงนี้มันก็เลยว่างๆ
ครับผม ว่างๆอ๋อมันเทเทพื้นอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็ ไม่ไม่ไม่แล้วเทเทใหม่
อ๋อเพิ่งเทใหม่
ใช่
นี่ครับ
เทแค่สองเซนลาดลาดไปเฉยๆไม่ได้ไม่ได้มีเหล็กไม่ได้มีอะไรเท
อืมครับผม
นั่นนั่นไป
อันตรายครับสองเซนเนี่ยอันตรายนะครับประมาณห้าเซนถึงจะดีนะครับ ตอนพี่ให้อาหารพี่ดูนิดนึงนะครับว่ามันมีรูหรือยัง
อ่าฮะ
<laughs> ครับผมแต่แต่แต่ปูนเทพื้นใช้ปูนปอร์ตแลนด์ก็โอเคพี่มันก็เป็นปูนแข็งพิเศษอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร
<laughs>
โอเค นะครับนี่อันนี้ก็เป็นหนูที่อยู่ในนี้นะฮะระบบน้ำก็ทำออกมาครับ แล้วก็ระบายออกฝั่งโน้นเนาะ
ครับ
โอเคครับ
ระบายเอาครับ
มีเป็นอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับระบบน้ำต้องทำยังไงเพิ่มเติมนั่นนี่ครับนี่ระบบน้ำก็มีการกัดอะไรเรียบร้อยนะครับแกก็คือถือว่ามาตรฐานครับ
สังเกตดูอ่ะถ้ามันรั่ว มันชอบตันชอบตันรู
ครับ
ต้องต้องต้องตอนแรกตรงเนี้ยมันไม่ได้เจาะ
ครับผม
พอมันผมใส่ข้องอหักศอกไง
ครับ
ข้องอเก้าสิบพอมันตันปุ๊บอะมันมันทำความสะอาดไม่ได้ก็เลยต้องเจาะตรงเนี้ยเวลามันตันปุ๊บอะเอาไม้แหย่
อืม ครับ อ๋อครับผม
เพื่อให้ให้มันระบายได้ดี
นี่นะฮะ ตรงนี้คือมีการปาดนะครับ เพราะว่าการทำระบบปิดแบบนี้เนาะ กรณีที่ตันก็ทำความสะอาดลำบากเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เนาะ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็คือแกก็เจาะ ก็คือถ้ากรณีตันเราก็ใช้ไม้แย่เอา
ใช้ไม้แหย่เอา อือฮึ
นะครับ โอเค หลายหลายบางหลายฟาร์มก็ใช้น้ำดันออกอะไรประมาณนี้ครับ หลายฟาร์มก็ถอดอ้าย ก็แล้วแต่ครับ ยังไงก็ได้ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล
ครับ
ทำไงได้ให้สบายเราให้สะดวกเนาะ
อือฮึ
โอเค ระบบน้ำตอนนี้ก็ใช้ถังกี่ลิตรครับ
มีเวลาให้มันแค่
ระบบน้ำจะเป็นฝั่งนี้
ตัวนี้สองร้อยลิตรเพิ่งเริ่มทำ
สองร้อยลิตรเพิ่งเริ่มทำ
นะฮะว่าใช้ถังถังนู้นแล้วมันไม่พอ
ครับ อ๋อ
มันไม่พอรู้ว่ามันเล่นน้ำหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะเล่นน้ำ แต่ว่าปริมาณหนูก็ถือว่าเยอะอยู่พี่ ถือว่าเยอะเพราะว่าควบคุมหลายบ่อ จริงๆในการทำระบบน้ำไม่ควรจะทำที่ให้ที่เดียวก็คือควรจะมีหลายๆจุด เพราะว่าในการดูแลในการปรับปรุงมันจะรู้ว่า อ๋อ บ่อนี้มีปัญหา มันมีปัญหา เพราะเราจะได้ตรวจสอบแค่ไม่กี่บ่อ แต่ถ้าเราใส่ สองร้อยลิตร แล้วก็วนทั้งหมด
หมดเลย
ถ้ามีปัญหาที่นึงก็หมดเลย แล้วก็เราก็หาจุดซ่อมลำบาก
อืม
โอเคพี่
ครับผม
ถ้ามีคนสนใจพี่อยากจะเลี้ยงหนู อยากจะมาเยี่ยมชมหนู อยากจะมาเข้าดูหนูที่นี่นะครับ มาศึกษาสวนต่อไปผมว่าน่าจะเป็นกล้วยด่างแล้วแหละ แต่แถวเนี้ย
<laughs>
<laughs> สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมพี่
ได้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 
อยู่นี่อยู่ที่ไหนอีกรอบพี่ หมู่บ้านชีทาเหนือครับตำบลครับ
ใช่ใช่ใช่
ตำบลสอง
สองคอน
สองคอน
อำเภอแก่งคอย
อำเภอแก่งคอย จังหวัด
สระบุรีครับผม
สระบุรี แถวนี้บรรยากาศค่อนข้างดีเนาะ
ดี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 ยังดีอยู่
นะครับ ดีมากเลยแถวนี้ครับ ค่อนข้างดีเลยแหละ โอเคครับ มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
อ่าถ้าว่างก็เข้ามาดูได้ครับที่ฟาร์มครับผม <laughs>
โอเคครับผม วันนี้ผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิ อำเภอบ้านแท่นกับพี่อะไรครับผม
ชื่อเจ้าเงาะครับผม
อ่า พี่เงาะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ประกอบวิธีประกอบแบบนะครับ โอ้โห พี่ของพี่เป็น พี วี ซี อย่างเดียวเลยไม่มีเหล็กเลยนะครับ
ไม่มีไม่มี พี วี ซี แล้วก็เอาง่ายๆก็ติดหนีบคลิปหนีบง่ายๆถอดง่าย
ครับผม อืม อืม ใช้กิฟต์นี้ด้วยนะ
เน้น
ใช้กิฟต์แบบนี้หนีบเอานะครับ โอ้โห สุดยอดมาก
เน้นเน้นเน้นง่ายไว้ก่อน
โอ้โห ดี ไอ วาย สุดยอดเลยครับตอนนี้ เออ
แค่นี้ก็รอได้ละ
นี่
พอรอได้แล้วเสร็จปุ๊บก็
ก็เทใส่นี่เลยจบเลย
ใช่แล้วก็ท่อตัวเนี้ยสวมเข้าไป
ครับ
สวมเข้าไปอย่างเงี้ย
นี่ครับ โอเค พี่ถอดอีกรอบนึงพี่ ประกอบก่อนประกอบรากถอดก่อนพี่ให้ดูก่อน
ถอดถอด
ชัดๆเลย
ถอดอย่างเงี้ยปุ๊บ
มีอะไรบ้างครับ มีกี่ชิ้นครับเนี่ย เอ้พี่ถ้าอยากได้แบบหล่อระบบน้ำเนี่ยครับ สามารถสั่งซื้อได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> ทำเอง
เออ
ไม่ได้ไม่ไม่มัน
ไม่ได้ทำขาย
มันเป็นอะไรอะไรที่
ไม่ถ้าคนอยากได้ของพี่อะพี่พี่ทำขายไหมมีคนสนใจอะไรเงี้ยพี่
ยังยังไม่
ยังใช่ไหมไม่มีเวลาทำแค่ของตัวเองก็ไม่มีเวลาแล้ว
ยังยังยังไม่ ว่าในเน็ตมันก็ผมก็ก๊อปมาจากในเน็ตแหละก็คือเลียนแบบมาจากในเน็ตที่ที่เขาใช้เหล็กใช้อะไร
อืมครับเนี่ย หนึ่งชิ้นชิ้นนี้ก็จะเป็นที่ระบายน้ำเนาะอันนี้ก็คือทำอันนี้ให้เป็นนูนขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นปล้องนี้
อันนี้ใช้กาวร้อน
ใช่ใช้กาว
ท่อ พีวี ซี ทำไมมันถึงตรงครับรีดยังไงครับพี่
อ่าเอาไป ลนไฟ
ลนไฟ
อ่าแล้วก็ใช้กระเบื้องสองแผ่น
ทับไว้
ทับไว้แป๊บเดียวเออรอให้มันเย็นปุ๊บมันก็แข็งแล้ว
ก็แข็งเลย อ๋อตอนนี้ก็เป็นที่
ที่
อ่าที่ระบายน้ำเนาะฝั่งนี้โอเค
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็น ขอบมันนะครับหนักๆโอเคอันนี้ก็จะเป็นที่ปิดไว้แค่นั้นเองตรงนี้ก็เจาะรูตรงที่ระบายน้ำไว้
ขอบ ใช่ ใช่ใช่เจาะรูเออ ใช่ใช่ออกมาก็จะเป็นตัวนี้
เราก็เอานั้นเสียบไว้ มันก็จะเป็นแบบนี้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับนี่มันจะเป็นตรงนี้ที่ระบายน้ำออกไปนะครับ แล้วก็ออกไปนี้โอเคครับก็เยี่ยมมากเลยครับลูกสาวนะไม่เอาอะไรมาครับเนี่ย ชื่อที่น้องอะไรครับ เดี๋ยวต้องต้องดูฝั่งนี้มันไม่เห็นหน้าเลยนี่ ชื่อน้องอะไรจ๊ะ อะไรนะ ข้าวฟ่างเหรอเอาอะไรมาให้ลูก เอาน้ำน้ำน้ำอะไรเนี่ยน้ำเย็นไหมเนี่ย ทานได้ไหม มา ขอบคุณครับมาวางไว้นี่ลูก <laughs> ดำแท้หรอก
อันนี้ตัวผู้ผมดูดูดูเพศไม่เป็น
เฮ้ยตัวผู้ครับ
ไหนเขาดู
คือนี่มันหนูอายุน้อยครับมันมองไม่ชัดหรอกครับจริงๆเนี่ยหนูตัวตัวผู้เนี่ยดูตรงนี้ครับเนี่ย
อืม
ถ้าตรงนี้ครับแบบโล่งๆแบบเนี้ยไม่มีไม่มีรูเลยคือตัวผู้แต่ถ้ามีรูตรงนี้คือตัวเมีย
รูรูรูตรงไหน
เดี๋ยวข้างบนข้างบน
อ๋อข้างบนนิดหน่อยนึงอะเหรอ
ตรงนี้มันจะเป็นแฉกแฉกจะเป็นตัวผู้แล้วก็จะมีรูตรงเนี้ยถ้าตัวเมียจะไม่เป็นแฉกจะแหลมแต่บางตัวก็เกือบแฉกเหมือนกันดู
ก็คือมีมีรูอยู่ตรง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 เนี้ย
ใช่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องดูตัวที่ อ่ามีมีรู
อ๋อ ดูแฉกตรงนี้
ใช่ครับเนี่ยชัดเจนเลยตัวนี้
โอเค
อันนี้ชัดเจนเลยครับ
ก็ผมแยกมาเนี่ยผมผมผมไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียผมก็เลยยังไงแล้วผมไปจับ จี พี เอส โอ้โห อย่ามาคุยนะ เออไม่มามา
ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ถุงมือ
เออ
ถ้ามันกัดแสดงว่าสอบผ่าน
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอเค จับเลย
ลงก่อนนะ
ตัวผู้ถ้าตัวโตเงี้ยมันชัดเจนมากมันไข่หำตัวเนี้ยพี่เห็นไหมตัวผู้จะสองแฉกนี้ไม่มีรู
อ๋อ อ๋อมีรูตรงตรงตรงปลายนี้
เดี๋ยวนะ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 อย่าเพิ่งลงนะ
ตรงไปเนี่ยจนจะเป็นรูเป็นแฉกเป็นอะไรสักอย่างคือเนี่ยตัวเมียถ้าเป็นแบบนี้ถ้าโล่งๆนั่นคือตัวผู้
ตัวผู้
ดูแค่นี้พอไม่ต้องดูที่อื่นดูลักษณะดูไม่ได้หรอกพี่เพราะว่าบางตัวก็เมียโตเหมือนผู้เลย
อืมเอ้าวิธีการตัวผู้ไม่เก่งไม่ได้ไม่ค่อยได้จับไม่เป็นไร
วิธีการจับหนูก็นี่พี่ก็คือเราก็คือใช้ผมก็ถนัดแบบนี้เนาะ
อืม
เราก็ประคองหางมันขึ้นมาครับนี่เห็นหางมันนะครับตอนนี้มันเครียดอยู่ประคองบีบเบาๆพี่แค่ประคองหางขึ้นมาได้
อืม
จากนั้นเรายกขึ้นมาเราก็จับ เราจับในที่จับหางตรงนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหาง
อ่าฮะ
เขาจะมุ่นเขาจะหนีเราก็เอาให้มันเกาะเราก็ดึงหางแบบนี้ไว้นี่
อ่า โอเค
แล้วก็ยกเพศดูเพศแบบนี้นี่ ตัวเนี่ยพวกที่เป็นเนื้อโดยเฉพาะเนี่ย มันจะทำให้หนูเป็นหมัน นะพี่
อ๋อ
ให้อาหารเยอะเกินไปทำเป็นหมันจริงๆคือถ้าพ่อมันนี่นำให้อาหารหมู ที่ตรงสูตรอาหารหมูตรงสูตรนะพี่ที่
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง